ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอล
ฮะ
ระหว่างผู้นำของมะต้อง แล้วก็
ครับผมแล้วก็ทีม
ทีมงานนักแสดงดารานักแสดงด้วยในวันนี้
Mahathep All Star
นี่ของการถ่ายทอดสดโดย
ครับ
Mahathep All Star ด้วย
ครับผม
อ๋อที่สนามฟุตบอลนี้เป็นการถ่ายรูปของทีมผู้นำหมู่บ้านนะครับ เป็นการถ่ายรูปเป็นที่ระทึก ประดุจประดังเช่นเป็นภาพสุดท้ายในชีวิต มา นานๆได้รออย่างนี้แล้ว
อ่าแล้วครับนี่คือโฉมหน้าค่าตาของนักฟุตบอลทั้งสองทีม
ครับผม ครับ
ระหว่างทีมของดารานักแสดงนะครับแล้วก็ทีมงานของผู้นำมาต้อง
ครับผมนี่ก็ให้
ในวันนี้อีกสักครู่ อ่า
ทั้งสองทีมได้สัมผัสจับมือก่อน
ครับ
นะฮะครับผมแล้วก็พากันแจกโควิดให้ถือทั่วถึงกัน
ครับแม่ไม่ต้องไม่
ฮะอ๋อไม่ต้องเหรอ
ที่นี่เขาเซฟไว้ที่นี่มีปลอดภัย
อ๋อ อ๋อ
อ่า
นะผมก็
อ่า
ผมก็เรียกว่ามาแล้วจะสับเปลี่ยนโควิดกันนะฮะโควิด
ไม่ไม่สับเปลี่ยนแลกเปลี่ยนทด
จากกรุงเทพมาก็เปลี่ยนเอาพิโลกกลับไปอะไรเงี้ยไม่มีนะ
ประสบการณ์กัน ไม่ได้ที่นี่ที่มาต้องนี่เขาป้องกันไว้อย่างดี
ไม่มี ที่นี่ที่ที่นี่ไม่มีเลย
ไม่มี
นะจริงอ่ะ
ไม่มีไข้หวัดไม่มีอะไรมีโควิดล้วนๆจะบ้าละอ่า
อ๋อ
ชมการแข่งขันครับ
เอาเอาทำไงดีอ้าวน้องโฟสกัดกันไปได้นัดมหาเทพมาแล้วไอ้นัดมันมาแล้วนัดมหาเทพเอาไงนัดนัดนัดเอานัดนัดทำไงนัดนัดเริ่มนัดยิงแล้วแล้วโอ้โห
เฮ้ย
ช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งนาท
เออ
ี
อ่ะ
มา
นี่อบตบรรจบมาแล้วหล่อที่สุดในหมู่บ้านแล้วครับตักมาติดสิครับ
อ่ะ เอาเข้าเบอร์เก้าสกัดไว้ได้วิทำไงวิทำไงย้อนเจ้า เสียดประตูไปเล็กน้อย บอลทุ่มกลับมาให้พี่บีพี่บีรับลูกโยนกลับมานี่ให้พี่วิทย์ พี่วิทย์ลงไปแล้ว โยนให้พี่พศ พศเอาไงพี่พศโยนยิงเข้าไปแล้ว
เอา ยังไงแล้วเนี่ย
เข้าไปแล้วยิงโดยพศสุวรรณพันธ์ร่วมมือกับกุ้งสุธิราช
โอ้โหเสียเชิงผู้ใหญ่
เดี๋ยวครับพี่วิทย์หลุดไปได้อ้าวกลับมาที่พี่บีพี่บีทำไงสับปลอกไปมาไปมาอ่ะอายะอายะอายะกลับมา
โอ้ยแค่ไม่รอกูก็งงแล้ว
โอ้
จะอะไรกันนักกันหนา
อย่าหลอกมาก
ความดันขึ้น
เอานี่กลับมาดูบอลกันต่อ
อ่ะ
เอามาดูบอลครับ
ดิน้องม่อนน้องม่อนโยนกลับมาให้น้องต้าน้องต้าโยนกลับมาให้น้องวิน
ดีเกวินเรากองหลังนะดีเกวินเรากองหลัง
วินสับหลอก
เรากองหลังโอ้โหดูเขาล็อกครับแม่ยังกับกองหน้าเลยลูกนี้ทุ่มครับเปิดมาโอ้โหหมายเลขสิบห้ามองเพื่อนแล้วครับยังไงอ่า
พี่วิทย์ เตะไปแล้วออกข้างๆรอเจอทองพูนนะ
ไอ้ โอ้ยเงือดไหลเอาไปแล้วโอ้ยยิงส่ง้เดชอีกแล้วครับยังไงโอ้
เอา โอ ย เอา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 ไป
ย ซุปเปอร์เซฟครับลูกนี้
โอ้โห
แม่ยิงเข้าไปแล้วน่ะ
นี่มีการ
ไม่มีใครเข้าบอลสักคนเดียว
ส่งสวยด้วยเหรอ
เอทีมผู้นำอะไรก็ไม่รู้รับสวยด้วย
อ้าวไม่แน่
ว้าย
ไม่ใช่วายแบบนั้นเอาโฟนโฟนเอาไงโฟน โยนกลับมาให้พี่พศ พี่พศรับลูกโยนกลับมาให้พี่ผีกลับไปหาพี่โอ้
โอ้โหหนึ่งสอง โอ้โห
เสียบแต่ไม่โดน
อ่าลูกนี้
พี่บีจะซัดยาวโดน ไปติดอ่าไป
ยังไง
พี่พศพี่พศพี่พศพี่พ
ยังไงลูกนี้โอ้ ย โอ้
ศ
ย
เข้าไปอีกแล้ว
ลูกที่สองของพี่พศครับในทัวร์นาเมนต์นี้
เหมือนนัด
เอาแล้วครับตอนนี้ทีมผู้นำโอ้โห ตอนนี้ศิลปินดารานะครับเต็มสนามเลยทีเดียวโอ้โหยกหลงทะลุขึ้นไป
อ่ากำลังใจมาเพิ่มเอาไงเอาไงเอาไง
เฮ้ย โอ้ย
อย่า
หลังจากที่เลิกเครียดนะครับเอ้ยผมเดินไปใกล้ๆดีกว่า
แหม เขาคง มาแล้วอ่า
ไปแทนผู้ช่วย
นี่อ๋อเอาช่วยออกเอาผู้ใหญ่ลง
อ้าวผู้ช่วยออกผู้ใหญ่ลงอ้าว
ผมมาแล้วครับลูกนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
ยังไงโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเบอร์สี่เอาแล้วเบอร์สี่เอา
ดาบสองนี่
โอ้โห
เรียบร้อย เอาแล้วเอาติ๊กติ๊กสกัดออกมาให้กับดาบนาค
แม่เกือบได้ยิงเอาดาบนักดาบนักมาอีกแล้วเบอร์แปดสิบแปดครับเลื้อยไปเลื้อยไป
ยัง ยังไม่ไปไหนเลย
โดน
ยังอยู่แค่นั้นมวยก็จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย เอาเอา
เวนมึง
โยนกลับมาดาบหน้าได้ลูกแล้วดาบหน้าได้ลูกแล้วโยนกลับมาเอาเข้ามาเบอร์ยี่สิบสี่ต้าซามูไรต้าซามูไรเอาไงโยนกลับไปหาแจ็คแจ็คจะเอาไงจะผ่าเข้าไปไหมแจ็คแจ็คได้แจ็คใส่กลับไปไหม
ดาบนัก มาอีกแล้ว อ่านี่มาตัว มัวไรมองเพื่อน แจ็คยังไงแจ็ค
เดาะข้าม อ่าอาจจะบังมุมกล้องนิดนึงเอาต้าต้าซามูไรต้าโอ้ล้มจนได้สังโยนให้ติ๊ก อ่าติ๊กโยนกลับมาให้แจ็ค กลับมาหาต้า
บอลยังคิดไหน
ต้าซามูไรซัดต้าซัดเลยเข้าเรียบร้อย้
เอาไปแล ว
สั่งซ้ำสั่งซ้ำโถไอ้นี่เอาหน้า
เว้ย
เขาเตะไม่ใช่มึง
แหม
แล้วมุมกล้องไปจับไปเขาเข้าใจว่ามันเตะเข้า ไอ้คนเตะเข้าก็เฉย
ยังได้บอลอยู่นะครับทางรวมดารานะครับ
วันนี้ เอาละต้าซามูไรกับนัดมหาเทพปุดเปี้ยนปุดเปี้ยนเอาไงดีเอาไงดีต้าส่งกลับไปให้แจ็ค
ตามิโต
เอาโยนเอาเอาเอาสั่งสั่งเอาไอ้สั่งเฮ้ยสั่งสั่งสั่งทำไงวะ อ้าวน้องต้าน้องต้าเอาไงต้าโยนกลับมานัดนัดได้ลูกแล้วนัดยิงเลยโธ่
เอานัดนัดมายังไงอยากยิงเหลือเกินกูอยากยิงเหลือเกิน
ไอ้ส้นตีน เอาละสั่งได้ลูกแล้วจับตาดูให้ดีจับตาดูจับตาดูสั่งสั่งโธ
สังมองเพื่อน
เหมือนตัวอะไรดิ้น
รถครับรถกู้ภัยครับด่วนครับ
โอ้ยบาดเจ็บ
ส่งหัวเดี๋ยว
บาดเจ็บ
สถานเดียว
เดี๋ยวดูด้วยดูด้วยดูด้วยเอาโอ้หลุดออกไป
ยังไงเอาได้บอลนะครับเอาละทีนี้ขึ้นไปแล้ว
อ่า
บอลขึ้นไปเลยง่ายๆยิง ยิงโอ้โห
โอ้ เอาแล้วนัดนัดโชว์เพานัดนัดเอาไงดูลีลาทักษะของนัดมหาเทพแน่ไม่ธรรมดาไม่ไงเขี่ยไปเขี่ยมาเหมือนโดเรมอนเหมือนกันมึงเนี่ย มาโยนกลับมาหาน้องต้าน้องต้าเอาจริงเลยโอ้ ชนเสาออกไปนัดเข้าไปยิงนัดเอาไง หมุนไปหมุนมา เอาเอาแปะโยนเข้าไปให้สังสังโอ้ ตอนนี้กลับมาทางนี้ผู้นำมาต้องได้ลูกเบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสองชัดยาวเข้าไปหนึ่งหมูบินรับอย่างสบายสบาย อ่าเอาเอามาประตูเล่นมาเองเอามากับครึ่งสนามเอามาแล้วเอาแล้วหมูบินหมูบินมึงทำอะไรของมึง <laughs> หมูบินแล้วก็ไล่กลับไปหาตัวเองอ่าไว้ให้ติ๊กช่วยเกือบแล้วเกือบแล้ว นัดนัดสับหลอกดูดูลีลาการสับหลอกของนัดมหาเทพนี่นะครับนักกีฬาฟุตบอลระดับขั้นเทพ เอาลูกโด่งลูกโด่งมาเอาไงเอาสังได้ลูกอีกแล้วสังโยนกลับมาให้เอานัดนัดสายเจ้านัด ไม่เข้า
แม่ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ
สังโยนกลับไปแจ็คหลุดออกออกไหมฮะ
แม่ ยังอยู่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 แม่โอ้
ยังได้ ได้อยู่ได้อยู่แจ็คไปแจ็คโดนสกัดไม่ได้ปอดไหมฮะของทางผู้นำมาต้อง
แล้ว แล้วเราเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลานะครับสำหรับ
ครับผม
ทีมผู้นำนะครับ ยังได้บอลอยู่นะครับน้องบอลว่าไงอัพปั๊บอ่าปั๊มบอลกันอยู่ปั๊ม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 แม่
น้องม่อนนะเบอร์เจ็ด โอ้น้อง น้องม่อนจะลากไป
แม่ มึงปั๊มเก่ง
เบอร์สิบเอ็ดยิง
ยิงแม่นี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 ่เอ๊ะแม่เกือบแล้วไม่รู้จังหวะกัน
โอ้โห
ชิปเข้ามามง
เข้าหัว
อยากแหวไม่ไม่เผลอ
อุ้ย โอ้โหกะหยอด
นี่ไม่ธรรมดานะคนนี้เบอร์สิบสอง
กะหยอดนิ่มๆนะฮะกัดบอลไม่ได้ฮะ
อ่าค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมา
บีบีสวิต
สบายๆเล่นกันแบบสบายๆนะครับกลางมุ้งเล่น
น้องม่อนหมายเลขเจ็ด
นะครับ น้องม่อนปึ๊บปั๊บ จับปึ๊บจับแหม ตีนเขายุ่มบอลไว้ครับ
ไปเองฮะเซนเตอร์เติมฮะเติม
ปั๊บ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 แม่
เติมฮะ
นี่ไง แม่
เยี่ยมเลยเล่นกับ
ได้บอลอยู่นะครับ
พิวิทย์ไฮเปอร์
พีเวทไฮเปอร์นะครับ เขาเป็นภูมิแพ้ครับมันฝุ่นครับผม
อ๋อ เขาไม่ได้กลัวเขาโควิดใช่ไหม
เขาไม่ได้กลัวโควิดหรอกครับเขาเป็นเป็นฝุ่นเขาแพ้
ของบอลฮะ
ปึ๊บปั๊บนะครับพี่บีสวิตได้บอลนะครับต่อขึ้นไปง่ายๆมาแล้ว
รวมดาราเจอกับ ผู้นำมาต้องนะครับยิงด้วยเท้าซ้าย
ยิงก็โอ้ นั่นเข้าไปแล้วนี่นี่เป็นดาวยิงประจำทีมรวมดาราเลยนะครับกุ้งสุธิราชเนี่ย
โอ้ย นี่ฮะ
แน่นะครับกุ้ง
เล่นกับพี่กุ้งสุริราช
สุธิราชต่อไปด้านซ้ายพี่ไฮเปอร์แต่บอลอยู่นะครับ
เล่นกับวิทย์ไฮเปอร์ ยิงพี่
อ้าวปี
แม่
บี
วิทย์
ก็กายิงจังหวะเดียวนะครับวีบีสวิต
สกัดสวิตสวิตบีบีสวิตไม่ใช่บีวิท
แปรด้วยขวา
เอาไงตั้มสกัดไว้ได้ตั้มโยนกลับไป
โยน
ให้กับกุ้งสุธิราชกุ้งสุธิราชจะโยนให้วิทย์ไฮเปอร์วิทย์ไฮเปอร์จะเจ้า
ไปกุ้งสิ โอ้โหซันโวลูกนี้ได้บอลขึ้นมานะครับ
บ้า ดีเจวิม
ทีมรวมดาราดีเจวินโยนหน้าไปให้
เอาแล้วพจน์พจน์สุวรรณพันธ์
เอาแล้วเห็นพจน์สุวรรณพันธ์เห็นแล้วเห็นแล้วแหมกล้องเพิ่งจับ ได้ได้บอลยิง
มาแล้ว
เอ้
ไม่ลงแล้วพี่พศยิงเข้าไป
สบายสบายโดยรับโดยตั้มรับไว้ได้เอาแล้ววิทย์ไฮเปอร์โยนกลับมานัดมหาเทพลงไปตอนไหนวะ
ใครบอกให้มันลงไปน่ะ
นัดมหาเทพ เอาเขี่ยไปเอาถ้ามีการเขี่ยลูกหลังให้กับ ไอ้นี่อาศัยวิ่งเหมือนตัวตุ่นยังไงไม่รู้
ลงไป
ไม่โฉงชาง
เฮือกหนึ่งมาได้เฮือกหนึ่งมันก็ขึ้นมาไง เออ
เอาละขอสู้เป็นพักๆเอาเบอร์สิบโยนกันไปให้ทางเพื่อนทางฝั่งนู้นพี่พศนะฮะเกือบได้ลูกอีก
มัน วางบอลยาวขึ้นมานะครับนี่ยังได้บอลอยู่ครับเบอร์สิบห้าของทางฝ่ายผู้นำมองเพื่อนปั๊บเบอร์สิบยังอยู่ครับเดี๋ยวมองเพื่อนต่อบอลขึ้นมาให้มาเบอร์สิบสามพี่สีดานยิง
พี่ดาน
สีดัน
ยิง
เอา
เ
เอาแล้
อ๊ตีไข่แตกแล้
วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล
วตีไข่แตกแล้วเว้ย
้ว ยกขาไหวป่ะ
อันนี้ไส้ศึกเราเองไม่เป็นไรแกล้งเตะไม่โดน
แกยกขาเหมือนไปแกเล่นกายภาพบำบัด
ใช่ เมื่อกี้แกมาทวงค่าบอลอยู่เมื่อกี้เนี่ย เขาเป็นเขาเป็นไส้ศึกของเราเอง
ไม่ใช่ ล่ะอ๋อมีการแบบว้าว
โอ้
เอาไปอีกแล้วพี่กุ้ง
พี่กุ้งสุธิราชฮะ
ครับเป็นดาวซันโวประจำ
อ่า
เป็นแฮตทริกแล้วนะ
ทีมของเรานะครับ
โอ
เป็น้
ตัวตึง
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละต่อบอลกันขึ้นมานะครับเดี๋ยวตีไข่แตกอีกสักใบหนึ่งสิ
มีประตู
ซัดยาวเลยเอาเลยโอ้
ยังยังโอ้ยดอกพุธ
ทองพุน บอยช่วยไว้ได้
นัดก็ยิงได้นะนัดก็เป็นนักร้องนะ
อ๋ออ่าอันนั้นอันนั้นคือเป็นนักร้อง
โควิด โควิดโควิดเมื่อกี้ชอบใจ
บุกมาโอ้ยเข้า
อ้าว
ต้องฮะ
ส่งหน้าไป
ตีหวีโยนกลับมานัดมหาเทพจับลูก
นัดมหาเทพ เกียร์บอลเบาๆ
เอาแล้วโยนกลับมาหาเอาดิพิวิทย์ พิวิทย์เอาไง วิทย์ไฮเปอร์พิวิทย์โยนยาว
วิทย์ ยิงล็อก
เอาละครับเอาละครับ
ยังไม่ทัน เอาแล้วเอาแล้วคุณเอาตั้งลูกหนักแล้วครับเอาแล้วครับโยนแค่เอาเลยครับเอา
เอาละครับมาแล้วบอลมาแล้วนะครับ เอ้ยโอ้ลูกนี้มันน่าจะได้จะเกะกะไปหน่อยนะแต่ตองพูนเนี่ย
เล่นกับพี่กุ้ง
กุ้ง ยังได้อยู่ยังต่อบอลได้พี่เจวิต
ดีเจถึงเดเจวิท
วิ
ยิงด้วยเจ้าใจแม่
โอ้โหประตู
นี่
เกมการแข่งขันนำไปแล้วโดยฝ่ายดารานักแสดงนักร้องของทีม Mahathep All Star
ครับ
นำไปเจ็ดประตูต่อสามนำผู้นำมาต้องไป
ฮะ
เสียงนกหวีดดัง
เอาแล้วอัด
โอ้ ย
เอา
กินข้าวดีแล้วกินปลากินข้าว
และแล้วก็เข้าเอาเอาแล้วนัดเอาไงนำทีมคุมทีมไม่ดีตอนนี้เจ๊กไล่ลูกกลับมาคืนแบบทันทุกทีแจ๊กทันเจ้าโอ้ แปะได้ลูก
แก้วะ
อ๋อนะครับเอาให้นัดมหาเทพและแล้วนัดมหาเทพลูกก็มาถึงตีนเขานัดยิงยาวให้ตาโหแรงไปไอ้ส้นตีนเอาละต้าต้าเดี๋ยวเอาต้ากับวินช่วยกันต้ากับวินช่วยกันกลับมาโอ้เอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เบอร์สิบเอ็ด
ครับบ้านใต้เสิร์ฟครับบ้านใต้เสิร์ฟมาแล้วฮะ
อ่า
บ้านเขาน้อยนี่รับได้เตะลูกบอลสองลูกอัพตีโอ้โห
เอาแล้วครับ
โอ้
ได้คะแนนแล้วฮะตอนนี้ครับ
เอาไงเอาได้แล้วเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าได้ลูกยิงเข้าไปเอาไอ้ไทยไปเลยไปไปเขาไทยเชือกกันแล้วจริงโอ้ยเข้า
เซฟ ตบ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย แต่ก็เงียบ
นัดนัดโอ้โห
เอาเหรอ บิ๊กตู่ เอฟ ซี มีเริ่มอาการยิ้มขึ้นมาแล้วครับ
ดอกแปะดอกแปะดอกแปะชัดเจ้าเอาไงเฮ้ย แย่งกลับมาเอาโดนแย่งกลับไปได้
ทะลุขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ยังไง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสายเชียร์ตามใจเรียบร้อย และแล้วผู้นำมาต้องตามมาห้าประตูต่อเจ็ดเอาไงดีเอาไงเบิร์ด
กรรมการเป่าให้ลูกโทษไปเลยครับ
เอาแล้วโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วสายเชียร์ทำไงสายเชียร์สายเชียร์สายเชียร์ครับโอ
เอาละมา เอา เอาโหย ตาย้แล้วอาหารเริ่มจะไม่อร่อยขึ้นมาแล้ว เอาไม่ใช่เหรอ
ถ้วยรางวัลเขา
ไม่ดูว่าจอกยาดอง
เอาแล้วนัดมหาเทพนัดมหาเทพได้ลูกแล้วนี่คือ
เย้
ระดับกัปตันทีมของ Mahathep All Star เอาแล้วยิงยาว
เฮ้ยเขาเลิกตีแล้ว
น้องต้ายกกลับมาให้เอาแล้วนัดมหาเทพนัดมหาเทพยิงยาวนัดมหาเทพ
โอ้โห super save
เอาแล้วติ๊กติ๊กเออขาสูงอยู่แล้วโยกกลับไปเอาพี่เชียร์พี่เชียร์ระวัง
โอ้โห
ฟาวฟาวกรรมการฟาวฟาวลูกนี้ผมเห็นกับตาเลยฟาวกรรมการฟาวฮะฟาว
เอา เดี๋ยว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 
กรรมการบอกว่ากูจะไม่ได้กินข้าว
ฟาวฟาวฟาว
สังไม่ยอมสังไม่ยอมสังโมโหสังโมโหไอ้สังอย่ายอมไอ้สังโอ้ยสังไอ้เหี้ย
ฟาว
เดี๋ยวเดือดร้อนทางคณะ
ไปดู ดูไว้อ่ะเออ
เดี๋ยวไอ้สัง ไอ้เหี้ยจะเดือดร้อนทางคณะ เอาไงดี
เอาลูกนี้ โอ้
เอาไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเอาแล้ว
เราก็เห็นใจผู้นำชุมชนนะพี่สายเชียร์อุตส่าห์กระโดดหลบแล้วก็ยังยิงไม่เข้าอีกอ่ะ
ยิงไปใส่
เอาแล้ววินวินเอาไง เอาเรามาน้องม่อนมาแล้วน้องม่อนมาแล้วม่อนมาแล้วสับหลอกเอาม่อนเอาไงจะส่งให้เพื่อน
เอาครับ
ม่อนเอากะลากยิงไปหน้าประตูแล้ว
ครับ
เอาแล้วเอาแล้วสังโอ
โอ้โห
อ๋อ้
โอ้โหลูกนี้
ยถ้าเข้าลูกนี้ยังแต่เอาแล้วเข้าไหมเข้าไหม
เปลี่ยนตัว พี่บีเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเลย
เข้า แล้วแล้ว
พี่พีครับ
นั่นมหาเทพก็สัง
นัดมหาเทพออกมาฮะ
เอาแล้ว
นัดมหาเทพนัดมหาเทพออกมาครับเปลี่ยนพี่บีลงเลย
ว้า ว
ออกมาออกมา
ไม่ใช่เอามาให้เหรอ
ไม่ให้เอามาขาย ครับ ฮะ
พอให้เขาให้
ห่อละยี่สิบ
สังสังสังโอ้ย
ครับเดี๋ยวเรายิงลูกโทษอีกฝั่งละห้าเพราะว่าผมมั่นใจว่าลูกโทษปุ๊บเนี่ยฝั่งผู้นำชุมชนชนะแน่และผลรวมปุ๊บผู้นำชุมชนก็ชนะ
ครับผม
และเราก็จะกินข้าวอร่อยผมนี่ช่วยผู้นำชุมชนสุด
แสดงว่าคุณอยู่เป็นใช่ไหมฮะ
ๆให้ฮะ
โอ้โหพวกมึงนี่ไว้ใจยากจริงเลย
ทีมแต่ละทีมที่ได้รับถ้วยรางวัลก็มาเสนอหน้าแถวนี้ได้เลยนะครับ
มามายืนแถวนี้
อ๋อ
มาให้เขาเห็นหน้า
อ๋อครับผม
ขยันเล่นจริงๆเลยไปไปเล่นที่อื่นไปทองทองพูนไปไปทองพูนไป
ไม่เล่นเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่จ้างเราอีกไง
อ๋ออันนี้เป็นมีผลมีผล
มีผลมีผล
นะครับ
ฮะ
แล้วก็การแข่งขันวันนี้ก็ขอขอบคุณการถ่ายทอดสดโดย Mahathep All Star ด้วยนะครับที่ถ่ายทอดสดมาตลอดสี่เคาน์เตอร์
เพียงพลเพียงพลปั๊บเอ้ยสุดยอดมากพี่อยู่เป็นกว่าผมอีก
แล้วแล้ว ตัวใหญ่ยิงเข้าไปเรียบร้อย เราเตะแล้วพี่กุ้ง
ครับ เอ้ย
โดนนะ ไม่เข้า เอาแล้ว
ไหน
ผู้นำมาต้องยิงไปสองคนเข้าไปสองประตูน้องตั้มอ่าตั้มวิชพล คนที่สามของ ผู้นำมาต้อง เข้าไปอีกแล้ว
ถ้าหน้ายังไม่มียังไงก็ยิงเอา
ยิงไปเลยนัด
โอ้โห แล้วนักมหาเทพก็แก้หน้าคืนมาได้ โอ้โหไม่นึกว่าหมีแพนด้าจะมีความสามารถแบบนี้ คนที่สี่ของผู้นำมาต้องเบอร์เก้า ทองพูนเป็นผู้รับ เรียบร้อยสี่คนสี่ประตูดีเจวินนะฮะจะผู้เป็นผู้ที่จะยิงคนต่อไป เป็นคนที่สี่นะฮะ ไม่เข้าโอ้โห อ๋อประตูขยับก่อนใช่ไหมฮะอ๋องั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาจับตาดูให้ดีนะครับ ไม่เข้าคือเก่าห้าขวมึงเอาละครับจบการแข่งขัน ฟุตบอลสานสัมพันธ์ระหว่างผู้นำมาต้องและ ดารานักแสดงโดยทีม Mahathep All Star ในวันนี้นะครับถ้านับทั้งหมดก็ เก้าประตูต่อเก้าเท่ากันรวมทั้งลูกโทษด้วยนะฮะ ในระหว่างนี้นะครับก็ให้นักกีฬาพักกันสักครู่หนึ่งเพื่อเข้า สู่การปิดการแข่งขันนะครับครับผม
ตั้งแต่ฟุตบอลอาวุโสครับ สี่ทีมนะครับฟุตบอลหญิงครับมาเลยนะครับมงคลชัยศิรินะครับ ขอบคุณเกียรติที่เคารพครับการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสครั้งที่หนึ่งป่าสักทศพลครับนะครับกับการแข่งขันมาแล้วสองวันวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว